อุ้ยดูแมงแมงปอเต็มไปหมดเลย เบียร์ไม่เห็นนะแมลงปอ
แรงตรวจ
เฮ้ย
แรงตรวจตรวจ
มาสิพี่เปรมจ่ายตังค์จับจับไม่ไม่ใช่ของกินนะ ให้ปลากินนะไหนให้ป้าดูถ่ายป้าดูซิพี่เปรมกับน้องปื้มไปให้อาหารปลา
ไหนยืนหันหน้ามาหันหน้ามา ยิ้มก่อน
อ่ะยิ้มยิ้มยิ้มหล่อยิ้มหล่อ
เอ้ย
ไหนยิ้มให้ป้ายิ้มให้ป้าก่อน
เด้
มันเยอะเลยมันเยอะ
เยอะเลย เยอะไหมน้องปื้มเยอะไหม
แม่อาหารปลาเข้ามาจากไหน
เขาซื้อมาเหมือนกัน ถือดีๆถือดีๆมันมันอ่ะยิ้มให้ป้าอ่ะยิ้มให้ป้าพี่เปรมยิ้มให้ป้าหน่อย
ไม่
ไปเลยให้อาหารปลากัน
อ่ะดูเด็กๆจะไปให้อาหารปลา
โอ้โห ดู
ให้ตรงนี้แหละ
ใช่พี่เปรมอย่าเพิ่งไปนะรอแม่ด้วย
ค่อยๆลงไป
ไหนน้องปื้มแม่ถือให้โอเคพี่เปรมไปไกลๆได้ไหม
ระวังอันนี้มันหลุดไปกับอาหารปลานะลอยตุ๊บป่องไปเลย
ดูสิอาหารปลาน้องปื้มเหลือเยอะไหมอ่ะ
มา
โอ้
ไม่
เยอะจังเลย
อาหารปลาน้ำแปมอะ
เยอะเหมือนกัน
โอเค
ที่ให้อาหารปลาที่เขาพนมสวาย
ไม่จับไม่จับมันเปื้อนมือเปื้อนมือต้องไปล้างมือไม่เอาตรงไหนเนาะที่ล้างมือทีนี้
นี่นะครับ ห้องน้ำเหมือนเดิม โอ้ยปลากระโดด
หมดแล้วหมดแล้ว
ฝนตกไม่ได้ไปไหนเล
ป้าเอาดูปากมาปากมา
ย ฝนตกเห็นไหมเนี่ย
อ่ะสองนิ้วไหนสองนิ้วสองนิ้วสองนิ้วยังไง
ถ่ายรูปเล่นกันแล้ว
สองนิ้วเอาปืนใส่สองนิ้วน้องแกสองนิ้วเต็มนะ
มาพี่
ได้ไหม
อ๋อ
อยากนะ
อ๋อเดินมานี่ฝนตกหนักมาก